เดี๋ยวรอมาก็ได้พี่ใหญ่เชิญครับพี่
เอาเลย
เชิญเลยเอาเลยเอาเลยครับผม
สวัสดีครับน้องเป็นไงบ้าง
กลัวไหมน้อง
ครับ
ครับไฟล์นี้
ครับก็น้องก็มาเหนียวครับ
แรงปะทะเป็นไงน้องดูเหมือนว่าแรงปะทะจะมีปัญหาด้วย
ครับ
ใช่ไหม
มีครับน้องก็เหนียวแน่น
ต้นต้นลองมาน่ากลัวเลย เดินขู่น้องใช่ไหมเป็นการเร่งไหมหรือว่าไม่
ไม่ไม่เร่งครับ
ไม่เร่ง
อยู่จังหวะ
อืมจังหวะของเกมอะนะเดินทำได้
ครับ
เริ่มหมดยกไหนครับ
ก็ยกสามก็น้องก็เดินเดินเข้าใน
อืมก็ต่างคนต่าง ต่างคนต่างทำต่างคนต่าง ต่างเร่งเราเบียดสู้น้องไม่ได้
ครับ
อืม
ครับก็ปล่อยขึ้นมาครับ
ต้นต้นนี่น่ากลัวเลยนะสุรศักดิ์แฟนๆนี่ได้ลุ้นเลยช่วงต้น เกี่ยวกับเราเอาพี่ใหญ่เอาเลยเกี่ยวกับเราต้นต้นนี่เราเร่งเยอะไหมหรือว่า
ก็เยอะเยอะครับ เยอะ
เราเรา
แล้วก็น้องก็บด
กะปิดเกมเลยด้วยไง
ครับก็มีจะปิดเกมก็ปิดปิดได้ครับแต่ว่า น้องก็มาเหนียวครับ
เป็นแผนเราเลยป่ะครับที่ต้นๆออกหนักๆแรงๆเนี้ย
ก็ตามเกมครับเกมมาจังหวะก็ผมเร่งเร่งไปมากครับ
คือมันจังหวะเร่งจังหวะออกหนักๆได้ก็ออกใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้มันเป็นการคำนวณพละกำลังเราผิดพลาดป่ะครับ ที่ทำให้เราเอาผิดด้วยนะครับ
ครับ
แล้วการการที่ได้ชกต่อเนื่องอะไฟต์ที่แล้วเราชนะน็อกใช่ไหม
ครับ
พักไม่กี่วันแล้วเราซ้อมต่อเลยมันมีผลไหม
ก็มีมีผลครับ มันเร็วเร็วไปหน่อยครับ
อืมเร่งไม่ขึ้นร่างกายไม่ยังไม่เต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับผม
อืม แล้วก่อนชกนี่คือแต่ว่าก่อนชกเราก็มั่นใจว่าเราโอเคสู้เขาได้เนาะต้านได้อะไรได้
ครับ ครับผม
อ่ะไม่เป็นไรวันนี้ถือว่าทำเต็มที่แล้วน้องมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยหน่อยครับผม
ครับก็ขอโทษแฟนคลับด้วยนะครับ ที่ทำให้ผิดหวังครับผมครั้งหน้าจะเต็มตายเต็มที่ครับ
เสียดายไหมอะฟอร์มชนะมาหลายไฟต์ที่ต่อกันแล้ว
ครับ
นะไม่เป็นไรน้องสู้ต่อไปครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ